สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราว จากคุณเขม่าปืนเพชร นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง ผีกลับหลุม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานมากแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นกับลุงของผมเอง ลุงของผมชอบไปเที่ยวทำบุญตามวัดในต่างจังหวัดครั้งนั้น ก็ได้ไปเที่ยวหลายวัดทางภาคเหนือ ปกติลุงของผมเป็นคนที่อารมณ์ดีมาก จึงมีเพื่อนฝูงเยอะ คราวนั้นหลังจากที่ทอดกฐินที่วัดคลองกรวยจังหวัดพิจิตรแล้ว ตกเย็นก็ต้องตั้งวงเหล้าที่ศาลาวัดเป็นเรื่องธรรมดาของพวกขี้เมา พูดได้ว่ามีงานที่ไหนเป็นต้องตั้งวงที่นั่น ลุงของผมกับเพื่อนของแกอีกเจ็ดคนนั่งกินเหล้ากันอยู่ตกดึกต่างคนก็ต่างเมา เพราะตอนนั้นหมดไปหลายกลมแล้ว แต่ละคนเมาได้ที่กันทั้งนั้น ลุงของผมจึงนึกสนุกขึ้นมาจะเล่าเรื่องตอนสมัยแกหนุ่มๆให้ฟัง แกเล่าว่า ตอนสมัยกูอายุยี่สิบนะ กูเคยเมามากถึงขั้นเดินกลับบ้านไม่ถูก แล้วตื่นอีกทีก็อยู่ป่าช้าแล้ว แกพูดไปก็หัวเราะไปตามประสาคนอารมณ์ดี พวกขี้เมาในวงเหล้าซึ่งเป็นเพื่อนลุงหนึ่งในเจ็ดคนบอกว่า เฮ้ย นี่มันก็ดึกมากแล้วนะพักพวก พรุ่งนี้ต้องไปทอดกฐินที่จังหวัดเชียงใหม่อีก เห็นที่จะต้องแยกย้ายกันไปเข้านอนแล้วว่า มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งคัดค้านรั้งไว้ไม่ให้ใครๆออกจากวงมันชวนดื่มต่ออีก แถมคุยให้ฟังอีกว่าเมื่อคืนมันกลับดึกกว่านี้ และมันก็ได้เจอสาวสวยอยู่กลางทาง คืนนี้เลยอยากกลับค่ำๆอีก มันบอกว่ามันชอบมันอยากเจอสาวผมยาวรูปร่างดี เซ็กซี่เป็นบ้ามันว่าอย่างนั้น แล้วมันก็คุยฟุ้งไปเรื่อยๆแถมกินเหล้ากันเข้าไปอีก พอหมดแก้วสุดท้ายมันก็บอกว่ามันจะกลับแล้วทุกคนเลยแยกย้ายกันกลับ ส่วนลุงของผมซึ่งเมามากต้องเดินไปนอนศาลาอีกศาลาหนึ่ง ที่ทางวัดคลองกรวย เตรียมไว้ให้และลุงต้องเดินผ่านป่าช้า ขณะที่เดินผ่านก็มีเสียงหมาหอนเป็นระยะระยะ ลุงเดินเซไปเซมาก่อนที่จะไปสะดุดเข้ากับตอไม้พอแกลุกขึ้นได้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่ข้างหน้า แกก็คิดในใจว่าที่แกเห็นนั้นใช่คนหรือเปล่าแกก็ขยี้ตาแล้วเพ่งมองไป ชายหนุ่มคนนั้นหยุดเดินค่อยๆหันหน้ากลับมา ลุงของผมรู้สึกขนลุกเมื่อได้เห็นใบหน้าของชายหนุ่มผู้นั้นเพราะขาวซีดเหมือนกับไม่มีเลือด แต่ลุงก็คิดว่าคงเพราะความเมาลุงจึงไม่ได้คิดอะไรมากถามชายหนุ่มออกไปว่า พ่อหนุ่มนี่จะไปไหนเหรอ ชายหนุ่มผู้นั้นจึงตอบออกมาด้วยเสียงที่เย็นๆว่า ผมกำลังจะกลับบ้าน ลุงจึงตอบกลับไปว่า งั้นพอดีเลยลุงก็จะไปที่ศาลาข้างหน้าจะได้มีเพื่อนเดินกลับด้วย ว่าแต่บ้านของพ่อหนุ่มอยู่ไกลไหมถ้าไม่ไกลมาก ลุงจะได้เดินไปเป็นเพื่อน ไม่ไกลหรอกจ้าลุงเดินไปพร้อมกันก็ได้จ้า เมื่อเดินมาเรื่อยๆลุงก็หาเรื่องมาคุยไปเดินไปแต่ส่วนมากแล้วแกจะคุยอยู่ข้างเดียว ช่วงนั้นอากาศก็เย็นๆแถมมีกลิ่นแปลกๆคละคลุ้งอยู่ตลอดทางพร้อมกับความรู้สึกแปลกๆเย็นยะเยือก ลุงแกก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งลุงแกก็ต้องหยุดพร้อมกับส่งเสียงถามชายหนุ่มที่เดินอยู่ข้างหน้าว่า เฮ้ยพ่อหนุ่มนี่มันป่าช้านี่หว่า ก็ใช่สิลุงนั่นไงหลุมของผมอยู่ตรงนั้น พลางก็ชี้มือไปที่หลุมศพหลุมหนึ่งข้างหน้า ลุงของผมตกใจมากอุทานว่าคุณพระช่วย และเมื่อมองไปที่ชายหนุ่มคนนั้นอีกครั้งก็เห็นใบหน้าชายหนุ่มคนนั้น เน่าเฟะน้ำเหลืองไหลย้อย เท่านั้นแหละลุงก็ถึงกับช็อกสลบไปเลย ตื่นมาตอนเช้าลุงกลับพบว่าตนเองนอนอยู่ที่ข้างป่าช้าอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว จำได้แต่ว่าเมื่อคืนถูกผีหลอก แล้วก็นอนไม่รู้เรื่องอยู่ที่นั่น วันต่อมาเมื่อแกเจอกับไอ้หนุ่มที่กินเหล้าด้วยกันเมื่อคืนก่อน แกก็ถามไอ้หนุ่มคนนั้นถึงผู้หญิงที่บอกว่ามันอยากเจออีกแต่ต้องกลับออกจากวงตอนดึกๆว่า เฮ้ยอีสาวที่มึงเล่าให้ฟังวันก่อน ที่ว่าแกเจอตอนดึกๆผมยาวๆแกเจออีกหรือเปล่าว่าถ้าเจอระวังนะ ดูให้ดีว่าเป็นผีหรือคนกันแน่อย่าให้เป็นเหมือนกู เมื่อคืนก่อนกูโดนผีผู้ชายหลอกว่าต่อไปกูไม่กลับดึกอย่างมึงแล้ว แต่ไอ้หนุ่มนั่นกลับยิ้มแย่ๆไม่ได้ตอบว่าอะไร และนับตั้งแต่นั้นมาลุงก็พยายามไม่กินเหล้าจนดึกดื่นอีกเลย สงสัยจะกลัวว่าเมาแล้วจะหลงเดินไปนอนอยู่ป่าช้าให้ขนลุกขนพองสยองเกล้าอีก แต่แกก็ยังสงสัยอยู่ในใจว่า ผู้หญิงที่ไอ้หนุ่มคนนั้นเล่าให้แกฟังเป็นผีหรือคนอยู่ดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ